พี่น้องที่รักในพระคริสตเจ้า วันนี้เรามาถึงวันเสาร์ ของสัปดาห์ที่ยี่สิบสองเทศกาลธรรมดานะครับ ในบทอ่านที่หนึ่งนั้น พวกเรา ก็อ่าน จดหมายของนักบุญเปาโลถึงชาวโคลิสี ท่านก็พูด ว่า พระคริสตเจ้าได้สิ้นพระชนม์ เพื่อถวายเราแด่พระเป็นเจ้า เพื่อให้เราเป็นคนศักดิ์สิทธิ์ ไร้มลทิน และไม่ถูกตำหนิ อีกทั้งให้เรามั่นคงในความเชื่อ การที่บำรุงเลี้ยง จิตใจของบรรดาพี่น้องสัตบุรุษที่ท่านได้เคยไปเทศสอน ด้วยจดหมาย แทนตัวท่านเองเนี่ย มันก็เป็น สิ่งที่จำเป็น เพราะว่าเขาเองดำรงชีวิตอยู่ในโลกที่จะต้อง เผชิญหน้ากับปัญหาร้อยแปดพันอย่าง ดังนั้น ถ้าเราไม่ได้รับการ ช่วยเหลือ การสะกิดใจบ้าง ก็จะทำให้เราบางทีหลงไปกับโลก ส่วนในพระวรสารในวันนี้ พี่น้อง พระเยซูเจ้าเสด็จผ่านนาข้าวสาลี กับบรรดาศิษย์ ศิษย์หิวจึงได้เด็ดรวงข้าวมาขบดบดในมือแล้วก็กิน ชาวฟาริสีก็ท้วงติงทันทีเลยว่า ทำไมพวกท่านจึงทำสิ่งที่ต้องห้ามในวันสะบาโต ตลอดชีวิต ตลอดสามปีของที่การที่พระเยซูเจ้าเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ย มักจะมีฟาริสีอยู่ด้วย และเขาเองจะท้วงติงอยู่เสมอว่า พระเยซูเจ้าทำผิด เพราะ ทำผิดกฎของวันสะบาโตบ้างกฎโน่นกฎนี่บ้าง พวกฟาริสีแยกไม่ออกว่าอะไรเป็นเปลือก อะไรเป็นแก่น ถ้าพูดอีกในหนึ่งก็คือ เขาแยกไม่ออกว่า กล่องของขวัญกับของขวัญนั้นมันแตกต่างกันอย่างไร ดังนั้นเขาควรจะเก็บกล่องไว้หรือทิ้งของขวัญกันนั้นหรือ เก็บของขวัญ ทิ้งของขวัญแล้วก็เก็บกล่องไว้ ถ้าทำอย่างนี้ก็แสดงว่าเขา มีจิตวิปลาสแล้วพี่น้อง เขายึดติดอยู่กับกับกับกฎที่ให้ความตายอย่างเดียว แทนที่จะเข้าใจจิตอารมณ์ที่ให้ชีวิต เราท่านบางทีปฏิบัติตามกฎ แต่ขาดความรัก ขาดความหมาย ซึ่ง การที่เราทำจะได้บุญกุศลหรือไม่นั้น ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราถวาย การกระทำของเรานั้น แด่พระเป็นเจ้าหรือไม่ ที่จริงในเวลาที่เราถวายบูชามิสซาพี่น้องครับ เราถวายพระเยซูเจ้าผู้ถูกตรึงกางเขนเนี่ย และกลับคืนชีพแด่พระบิดาเจ้า แต่เรา ก็ถวาย ความทุกข์ยากลำบากของเรา ปัญหาของเรา งานของเรา อนาคตของเรา ไว้ที่เครื่องบูชาพร้อมกับเครื่องบูชาของพระเยซูเจ้าด้วย ก็ขอให้เราได้มีจิตใจที่งดงาม ขอให้ชีวิตของเรามีความชื่นชมยินดีตลอดไปนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ